อ่านพระคัมภีร์ หนึ่ง ปี หนึ่ง รอบ สอง พงศาวดารบทที่ สิบถึงสิบสอง ยอห์นบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สามสิบถึงห้าสิบเจ็ด ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง สอง พงศาวดารบทที่ สิบ การกบฏต่อเรโฮโบอัม เรโฮโบอัมได้ไปยังเมืองเชเคม เพราะอิสราเอลทั้งสิ้นได้มายังเชเคม เพื่อจะตั้งพระองค์ให้เป็นกษัตริย์ เมื่อเยโรโบอัมบุตรเนบัตทราบเรื่องนี้แล้ว ท่านจึงกลับจากอียิปต์ ที่เยโรโบอัมต้องอาศัยอยู่ในอียิปต์เพราะท่านหนีจากพระพักตร์พระราชาโซโลมอน เขาทั้งหลายก็ใช้คน ไปเรียกท่านและเยโรโบอัมกับอิสราเอลทั้งหมดได้มาทูลเรโฮโบอัมว่าพระราชบิดาของฝ่าพระบาททำให้แอกของพวกข้าพระบาทหนักนัก เพราะฉะนั้นบัดนี้ขอทรงลดภาระหนักจากพระราชบิดาของฝ่าพระบาท และทำให้แอกหนักที่พระองค์วางอยู่เหนือพวก ข้าพระบาทเบาลงเสีย และพวกเขา และพวกข้าพระบาทจะปฏิบัติฝ่าพระบาท พระองค์ตรัสกับเขาว่าอีกสามวันจงกลับมาหาเราประชาชนจึงกลับไป และกษัตริย์เรโฮโบอัมก็ทรงปรึกษากับบรรดาผู้อาวุโส ผู้ได้ปฏิบัติซาโลมอนพระราชบิดาของพระองค์เมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ว่าท่านทั้งหลายจะแนะนำเราให้ตอบประชาชนนี้อย่างไร เขาทั้งหลายทูลพระองค์ว่าถ้าฝ่าพระบาททรงเมตตาต่อประชาชนนี้และให้พวก เขาเขาทั้งหลายจะเป็นผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเป็นนิจ แต่พระองค์ทรงปฏิเสธคำปรึกษาที่บรรดาผู้อาวุโสถวายนั้นและได้ปรึกษากับพวกคนหนุ่มที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับพระองค์ และอยู่ปฏิบัติพระองค์ พระองค์ทรงตรัสกับเขาทั้งหลายว่าพวกท่านจะแนะนำเราอย่างไร พวกเราจะตอบประชาชนนี้ผู้ที่ทูลเราว่าขอทรงทำให้แอกซึ่งพระราชบิดาของพระองค์วางอยู่เหนือพวกข้าพระบาทเบาลง และคนหนุ่มเหล่านั้นผู้ได้เติบโตขึ้นมาพร้อมพระองค์ทูลพระองค์ว่าขอฝ่าพระบาทตรัสดังนี้แก่ประชาชนนี้ ผู้ทูลพระองค์ว่าพระราชบิดาของฝ่าพระบาทได้ทรงทำให้แอกของพวกข้าพระบาทหนัก แต่ขอ แต่ฝ่าพระบาททรงทำให้เบาลงนั้น ขอฝ่าพระบาทตรัสแก่เขาทั้งหลายอย่างนี้ว่านิ้วก้อยของเราก็หนากว่าเอวของพระราชบิดาเรา พระราชบิดาของเราได้วางแอกหนักบนท่านทั้งหลาย ส่วนเราก็จะเพิ่มภาระบนแอกของท่านทั้งหลายอีก พระราชบิดาของเราตีศรท่านทั้งหลายด้วยแส้ แต่เราจะตีศรท่านด้วยแมงป่อง เยโรโบอัมกับประชาชนทั้งหมดจึงเข้ามาเฝ้าเรโฮโบอัมในวันที่สาม ดังที่พระราชารับสั่งว่า จงกลับมาหาเราในวันที่สาม และพระราชาตรัสตอบเขาทั้งหลายอย่างดุดัน พระองค์ทรงปฏิเสธคำปรึกษาของบรรดาผู้อาวุโส และตรัสกับเขาทั้งหลายตามคำปรึกษาของพวกคนหนุ่มว่าพระพระราชบิดาของเราทำแอกของท่านทั้งหลายให้หนัก แต่เราจะเพิ่มภาระบนแอกนั้น พระราชบิดาของเราตีตีศรท่านทั้งหลายด้วยแส้ แต่เราจะตีศรท่านด้วยแมงป่อง พระราชาจึงไม่ทรงฟังประชาชนเพราะเหตุการณ์นี้ เป็นมาจากพระเจ้าเมื่อพระยาเวห์จะทรงทำให้พระวจนะของพระองค์ได้สำเร็จ ซึ่งพระองค์ตรัสโดยอาหิยาชาวชีโลแต่เยโรโบอัมบุตรเนบัต และเมื่ออิสราเอลทั้งสิ้นเห็นว่าพระราชาไม่ทรงฟังเขาทั้งหลายประชาชนก็ทูลต่อพระราชาว่าพวกข้าพระบาทมีส่วนอะไรในดาวิด พวกข้าพระบาทไม่มีมรดกในบุตรเยสซีโอ้อิสราเอลเอ๋ยกลับไปบ้านเรือนของท่านแต่ละคนเถิดข้าแต่ดาวิดจงดูแลราชวงศ์ของพระองค์เองเถิดอิสราเอลทั้งสิ้นจึงไปยังบ้านเมือง ไปยังบ้านเรือนพวกเขาแต่ประชาชนอิสราเอลผู้อาศัยอยู่ในเมืองต่างๆของยูดาห์นั้น เยโฮเยโฮโบอัมยังทรงปกครองเหนือพวกเขาและพระราชาเรโฮโบอัมทรงใช้ฮาโดรามผู้ดูแลคนงานโยธาไปและคนอิสราเอลก็เอาหินขว้างท่านถึงตายและพระราชาเรโฮโบอัมก็ทรงรีบขึ้นรถรบหนีไปยังกรุงเยรูซาเล็ม อิสราเอลจึงกบฏต่อราชวงศ์ของดาวิดจนถึงทุกวันนี้ สองพงศาวดารบทที่สิบเอ็ด เมื่อเรโฮโบอัมทรงมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม แล้วองค์ก็ทรงระดมพลจากพงศ์พันธุ์ยูดาห์และเบนจามินซึ่งเป็นนักรบที่คัดเลือกแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่น คนเพื่อจะสู้กับอิสราเอลเพื่อจะเอาราชอาณาจักรคืนมาให้แก่เรโฮโบอัม แต่พระวจนะของพระยาเวห์มายังเชมายาคนของพระเจ้าว่าจงไปทูลเรโฮโบอัม พระราชโอรสของโซโลมอนพระราชาแห่งยูดาห์และบอกกับคนอิสราเอลทั้งหมด ในยูดาห์และเบนจามินว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าพวกเจ้าอย่าขึ้นไปสู้รบกับพวกน้องของเจ้าจงกลับมาของตน จงกลับบ้านของตนทุกคนเถิดเพราะสิ่งนี้เป็นมาจากเราแล้วพวกเขาจึงเชื่อฟังพระวจนะของพระยาเวห์และกลับไปโดยไม่ได้สู้รบกับเยโรโบอัมเรโฮโบอัมประทับในกรุงเยรูซาเล็มและพระองค์ทรงเสริมเมืองไปประการเพื่อการป้องกันในยูดาห์ พระองค์ทรงเสริมเบธเลเฮม เอตาม เทโคอาเบซูโซโคอดุลลัมกัต มาเลยาชาซีฟอโดราอิมลาคิชและอาเซคา โสราอายโรนและเฮโบรนคือบรรดาเมืองป้อมที่อยู่ในยูดาห์และในเบนจามินพระองค์ทรงเสริมป้อมปราการให้แข็งแรงและตั้งผู้บังคับบัญชาในป้อมเหล่านั้นและทรงสะสมอาหารน้ำมันและเหล้าองุ่น พระองค์ทรงเก็บโล่และหอกไว้ในมือเมืองทุกแห่งและทรงทำให้เมืองพวกนั้นแข็งแรงอย่างยิ่ง ยูดาห์และเบนจามินจึงเป็นของพระองค์ บรรดาปุโรหิตและคนเลวีสนับสนุนเรโฮโบอัมบรรดาปุโรหิตกับคนเลวีที่อยู่ในอิสราเอลทั้งหมดมาหาพระองค์จาก ดินแดนทุกแห่งที่พวกเขาอยู่เพราะพวกคนเลวีทิ้งทุ่งหญ้าและที่นาของเขาและมายังยูดาห์และกรุงเยรูซาเล็มเพราะเยโรโบอัมและบรรดาพระราชโอรสของพระองค์ทรงขับไล่เขาทั้งหลายออกจากตำแหน่งปุโรหิตของพระยาเวห์และเยโรโบอัมทรงแต่งตั้งปุโรหิตของพระองค์ขึ้นสำหรับปูชนียสถานสูงทั้งหลายสำหรับปีศาจแพะและสำหรับลูกลูกวัวที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น และบรรดาผู้ที่ตั้งใจแสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าแห่งของอิสราเอลจากทุกๆเผ่าของอิสราเอลก็ติดตามพวกเขามายังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อถวายสัตวบูชาต่อพระยาเวห์ พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเขาเขาทั้งหลายได้เสริมกำลังให้อาณาจักรยูดาห์และทำให้เรโฮโบอัมพระราชโอรสของซาโลมอนเข้มแข็งอยู่สามปีเพราะพวกเขาดำเนินอยู่ในวิถีทางของดาวิดและซาโลมอนเป็นเวลาสามปี เฮโรโบอัมทรงรับนาง มาหารัตพระธิดาของเยริโมทพระราชธิดาของดาวิดเป็นมเหสีและมารดาของนางคืออาบีฮาอิลบุตรีของเอลีอับบุตรเจสซีและพระนางก็ประสูติพระราชโอรสให้พระองค์คือเยอุสเชมาริยาและสาฮัมต่อมาพระองค์ก็ทรงรับมาอาคาพระธิดาของอับซาโลมผู้ซึ่งประสูติอาบิยาอัตทายสีสาและชโลมีตให้พระองค์ เรโบอัมทรงรักอาคาและพระธิดาของอับซาโลมมากกว่าพระ บรรดาพระชายาและพวกนางสนมของพระองค์ทั้งหมดพระองค์ทรงมีพระชายาสิบแปดองค์และนางสนมหกสิบคนและมีพระราชโอรสยี่สิบแปดองค์และพระราชธิดาหกสิบองค์ และเรโบอัมทรงแต่งตั้งอาบียาโอรสของมาคาให้เป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ ในพวกพ้องของตน เพราะจะทรงให้เป็นกษัตริย์พระองค์ทรงจัดการฉลาด พระองค์ทรงจัดการอย่างฉลาดโดยส่งพระราชโอรสทั้งหลายขององค์ไปทั่วแผ่นแผ่นดินของยูดาห์และเบนจามินให้อยู่ในเมืองป้อมทุกแห่งและประทานเสบียงอาหารให้อย่างบริบูรณ์รวมทั้งทรงหาหามเหสีหลายๆองค์ให้พระราชโอรสแต่ละองค์ สองพงศาวดารบทที่สิบสอง ชิชักบุกยูดาห์เมื่อราชอาณาจักรของเรโฮอัมตั้งมั่นคงและแข็งแรงแล้วพระองค์ทรงละทิ้งธรรมธรรมบัญญัติของพระยาเวห์และอิสราเอลทั้งหมดก็ละทิ้งร่วมกับพระองค์ด้วยต่อมาในปีที่ห้าของกษัตริย์เรโฮโบอัมเพราะเขาทั้งหลายไม่ซื่อสัตย์ต่อพระยาเวห์ชิชักกษัตริย์อียิปต์แสดงขึ้น เสด็จขึ้นมารบกับกรุงเยรูซาเล็มมีรถรบ หนึ่งพันสองร้อย คันและทหารม้า หกหมื่น คน และพลพ่ายผู้ผู้มากับพระองค์จากอียิปต์อีกจำนวนนับไม่ถ้วนได้แก่คนลิเบียคนสุคีอิมคนคนคูช พระองค์ทรงยึดบรรดาเมืองป้อมของยูดาห์และมายังกรุงเยรูซาเล็มแล้วเชมายา และเชมายาผู้เผยพระวจนะมาเฝ้าเรโฮโบอัมและพวกเจ้านายของยูดาห์ซึ่งมาประชุมกันอยู่ที่นี่เยรูซาเล็ม เกี่ยวกับเรื่องชิกชักและท่านกล่าวกับพวกเขาทั้งหลายว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าพวกเจ้าได้ละทิ้งเราเราจึงละทิ้งพวกเจ้าให้อยู่ในมือของชิกชัก แล้วเจ้านายแห่งอิสราเอล และพระราชาถ่อมตนลงมาและกล่าวว่าพระยาเวห์ทรงชอบธรรมแล้ว เมื่อพระยาเวห์ทรงเห็นว่าเขาทั้งหลายถ่อมตัวลงพระเจ้าของพระเจ้าได้มาถึงเชมายาว่าเขาทั้งหลายได้ถ่อมตัวลงแล้วจะเราจะไม่ทำลายเขาแต่เราจะให้การช่วยกู้แก่พวกเขาบ้าง แล้วพระพิโรธของเราจะได้เทลงมาเหนือเยรูซาเล็มโดยมือของชิกชักอย่างไรก็ดีเขาทั้งหลายต้องเป็นผู้รับใช้ของชิกชักเมื่อพวกเขาจะทราบความแตกต่างระหว่างการรับใช้เราและการรับใช้บรรดาราชจักรในดินแดนต่างๆชิชักกษัตริย์ในอียิปต์เสด็จขึ้นมารบกับกรุงเยรูซาเล็มพระองค์ทรงเอาทรัพย์สมบัติของแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์และทรัพย์สมบัติแห่งพระราชวังไปพระองค์ทรงเอาไปทุกอย่าง และทรงเอาโล่ทองคำที่โซโลมอนทรงสร้างไว้นั้นไปด้วย และกษัตริย์เรโหโบอัมทรงทำโล่ทองสำริดนั้นขึ้นแท่นและมอบไว้ในมือของทหารรักษาพระองค์ผู้เฝ้าประตูพระราชวัง เมื่อพระราชาเสด็จขึ้นไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์ทหารรักษาพระองค์ก็ถือโล่ออกมาและนำกลับไปเก็บไว้ในห้องทหารรักษาพระองค์ตามเดิม เมื่อพระองค์ทรงถ่อมตัวลงพระพิโรธของพระยาเวห์ก็ไปจากพระองค์ไม่ได้ทรงทำลายพระองค์อย่างสิ้นเชิงยิ่งกว่านั้นในยูดาห์ก็ยังมีสิ่งดีอยู่ กษัตริย์เรโหโบอัมจึงทรงทำให้พระองค์เข้มแข็งอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มและครองราชย์เมื่อเรโหโบอัมทรงเป็นกษัตริย์นั้นมีพระชนมายุสี่สิบเอ็ดพรรษาและทรงครองราชย์สิบเจ็ดปีในกรุงเยรูซาเล็มซึ่งเป็นเมืองที่พระยาเวห์ทรงเลือกจากเผ่าทั้งหมดของอิสราเอลเพื่อจะตั้งพระนามของพระองค์ไว้ที่นั่น พระราชมารดาของพระองค์ มีพระนามว่านาอามาคนอาโมน และพระองค์ทรงทำความชั่วร้ายชั่วร้ายเพราะพระองค์ไม่ได้ตั้งพระทัยที่จะแสวงหาพระยาเวห์ ส่วนพระราชกิจของเยโรโบอัมตั้งแต่ต้นจนจบได้บันทึกไว้ในหนังสือบันทึกของเชมายาผู้เผยพระวจนะและ ของอิดโดผู้ทำนายตามลำดับวงศ์ตระกูลไม่ใช่หรือมีสงครามระหว่างเยโรโบอัมและเยโรโบอัมตลอดรัชสมัย เยโรโบอัมก็ทรงล่วงลับไปและอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์และทรงถูกฝังไว้ในนครดาวิดและอาบียาพระราชโอรสก็ขึ้นครองราชย์แทน อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบถึงห้าสิบเจ็ด ขณะนั้นพระเยซูยังไม่ได้เสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแต่ยังอยู่ที่มาราธาพบพระองค์นั้นเมื่อพวกยิวกำลังปลอบโยนมารีอยู่ที่บ้านพวกเขาเห็นมารีรีบลุกขึ้นและเดินออกไปพวกเขาจึงตามไปนึกว่านางจะไปร้องไห้ที่อุโมงค์ฝังศพเมื่อมารีมาถึงที่พระเยซูประทับอยู่และเห็นพระองค์แล้วจึงกราบลงที่พระบาทของพระองค์ทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าพระองค์อยู่ที่นี่น้องชายของข้าพระองค์ก็คงไม่ตายเมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นมารีร้องไห้และพวกยิวที่ตามมาก็ร้องไห้ด้วยพระองค์ก็สะเทือนพระทัยและทรงเป็นทุกข์พระองค์ตรัสว่าพวกท่านเอาศพของเขาไปไว้ที่ไหนพวกเขาทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าข้าเชิญมาดูที่นี่เถิดพระเยซูทรงกันแสง พวกยิวจึงกล่าวว่าดูซิว่าท่านรักรักเขาเพียงไรแต่บางคนก็พูดว่าท่านผู้นี้ทำให้คนตาบอดมองเห็นจะทำให้คนนี้ไม่ตายไม่ได้หรือ พระเยซูทรงทำให้ลาซารัสเป็นขึ้นจากตาย พระเยซูสะเทือนพระทัยอีกจึงเสด็จมายังอุโมงค์ฝังศพอุโมงค์นั้นเป็นถ้ำมีหินก้อนหนึ่งวางปิดปากอุโมงค์ไว้พระเยซูจึงตรัสว่าจงเอาหินออกเสียมาธาพี่สาวของคนตายจึงทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าศพคงมีกลิ่นเหม็นแล้วเพราะว่าน้องตายมาสี่วันแล้วพระเยซูตรัสกับนางว่าเราบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือว่าถ้าเธอเชื่อก็จะได้เห็นว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพวกเขาจึงเอาหินออกพระเยซูคง พระเยซูแห่ง พระเยซูแหงนพระพักตร์ขึ้นตรัสว่าข้าแต่พระบาทข้าพระองค์ชอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์โปรดฟังข้าพระองค์ข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงฟังข้าพระองค์อยู่เสมอแต่ที่ข้าพระองค์กล่าวอย่างนี้ก็เพราะเห็นว่าแก่แก่ฝูงชนที่ยืนอยู่ที่นี่เพื่อพวกเขาจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้ามา ใช้ข้าพระองค์มา เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์ทรงร้องเสียงดังว่าลาซารัสออกมาเถิด คนตายนั้นก็ออกมามีผ้าพันมือและเท้าและนี่และที่หน้าก็มีผ้าพันอยู่ด้วยพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าจงแกะผ้าที่พันออกและปล่อยเขาเถิด แผนการประหารพระเยซูดังนั้นเมื่อพวกยิวหลายคนที่มาหามารีเห็นการกระทำของพระเยซูก็วางใจในพระองค์แต่บางคนไม่ไปหาพวกฟาริสี เล่าเหตุการณ์ที่มีพระเยซูทรงทำให้เขาฟังฉะนั้น พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสีก็เรียกประชุมสมาชิกสภาแล้ว พูดกันว่าเราจะทำอย่างไรกันดีเพราะว่าชายคนนี้ทำหมายสำคัญมากมาย ถ้าเราปล่อยให้เขาทำอย่างนี้ต่อไปทุกคนก็จะเชื่อถือเขาและพวกโรมันก็จะมาทำลายทั้งวิหารและชาติ และชาติของเขาของเราแต่คนหนึ่งในพวกเขาที่ชื่อคายาคายาฟาซึ่งเป็นมหาปุโรหิตในปีนั้นกล่าวกับพวกเขาว่าพวกท่านช่างไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่รู้หรือว่าเป็นการดีสำหรับการพวกท่านที่ท่านจะมีคนหนึ่งตายเพื่อประชาชนแทนที่จะให้คนทั้งชาติต้องพินาศเขาไม่ได้กล่าวอย่างนั้นตามความคิดของเขาเอง แต่เพราะเหตุที่เขาเป็นมหาปุโรหิตประจำการในปีนี้เขาจึงกล่าวเป็นคำพยานว่าพระเยซูจะสิ้นพระชนม์แทนชนชาตินั้น และไม่ใช่ชนชาติยิวเท่านั้นแต่เพื่อรวบรวมลูกพระเจ้าที่กระจัดกระจายให้ให้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว นับตั้งแต่วันนั้นพวกเขาจึงวางแผนที่จะฆ่าพระองค์ เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงไม่เสด็จไปมาท่ามกลางพวกยิวอย่างเปิดเผยอีกแต่เสด็จออกจากที่นั่นไปยังถิ่นที่อยู่ใกล้ถิ่นทุรกันดารถึงเมืองหนึ่งชื่อเอฟราอิมและประทับอยู่ที่นั่นกับพวกสาวก ขณะนั้นใกล้ถึงเทศกาลปัสกาของพวกยิวแล้วมีชาวชนบทจำนวนมากขึ้นไปกรุงเยรูซาเล็มก่อนเทศกาลปัสกาเพื่อชำระตัวเมื่อพวกเขาชุมนุมกันอยู่ในบริเวณพระวิหารพวกเขาก็มองหาพระเยซูพูดกันว่าคิดอย่างไรพระองค์จะไม่เสด็จมาในงานเทศกาลนี้หรือ พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสีก็ออกคำสั่งว่าหากใครรู้ว่าพระองค์อยู่ที่ไหน ให้มาบอกพวกเขาเพื่อจะได้ไปจับพระองค์